สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพและฮักแพง เอฟ ซี สุขุมสกลครับสมองสบอน สมองสุยแจ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารครับมาพี่น้องกินข้าวแลง ปิ้งหมู นะครับกับตำบักถั่วพี่น้อง มามามา กินด้วยกันปิ้งหมูก็ตำบักถั่วแซ่บๆ มาเลยมาเลย ยังพักจะแยะ
พักกันเนี่ย กินกับตำถั่ว
กินคิ้ว
ถ้าชอบกินกับตำบักถั่ว
ผักง่ายๆคือ
พักกันเนี่ย
อย่าง
อืม
เออกินกับปลาเผา
เครื่องเข้มเครื่องสม
ถ้วยถุงป่ากับตับนี่เอาไปลืมเลย ว่ามีตับมีอยู่ เห็นทางลุมพื้นไม่ป่ากัน ไม่ยังทำได้เลยเอาลงมาเบิ่งดูเลย ตับหมู
เห็นหรอ
ฮะ ว่าชุกยังบ่ชุกจะได้หนึ่งตับ
โอ้ยรับหนู
เอาเอียงผู้ชายเป็น
เบิ่งเบิ่ง
เจ้าไปซื้อไปจังบุกกับเขา
เขา
หมูเขียว
แซ่บๆพี่น้องตำบักถั่ว ตำมะถั่ว ปิ้งหมู ทุกคน
มาชุก
น้ำหมู
ว่า
ซุปโพดนางซุปโพดมันจะมันจะเหนียวหมูหมูใหญ่ ตามที่อื่นตก
เอา ของไม่ได้
<laughs>
บ่
แซ่บบ่หมู
ค่ะ
แซ่บ
เดี๋ยวบ่เลย
ก็ถึงพัดหมู
ดีกว่าเขาเลยขาใหม่
หืม
บ่
อะไรขามาบ่
เขาผัดหมู แม่เป็นว่าท้ายมันจะค้าง คือที่รถมันอยากว่ามันจะขาดไป
อืมแล้วมันจะข้ามไป
แม่มันเนี่ยเขามันจะเอิดมันเลยเฮ็ดกินแบบเอิดมันกินน้ำเลย
กิน
อืม
สนใจเหรอ
เป็นเดี๋ยว
มันพัดแหละมันเห็นแล้วมันจะเอิดมันกินน้ำเลย
กินแล้วก็แล้ว
กินแล้วเฉยอยู่ มันนอนเฉย คน
อืม เป็นไง สมบ่พร
เห็น
นี่เนาะ
อืม
ต้องช่วยบุญสมมั้งเนาะ
อืม เฮ็ดเกลือคือบ่เห็นมามาอยู่
ไม่
ของใจ
<laughs> จะจะว่า ออมตัวที่บ่เฮ็ด
บอก
บ้านนา เฮ็ดกินเองอะไร บ่เฮ็ดดอก ตี มันเข้มกว่ามันเข้มมันเนาะ
โอ้จำ มีเป็น
ข้ามือแซ่บแซ่บจำมาหัว
อืม
อันนี้เขาบ่อุ่นไว้เอง เก่า
มืออื่น เออมืออื่นนี่
แข็งครับ
ว่ามันเอามากินมาย้ำมือมันเอามากิน มันบ่ได้ แม่ก็จะมาให้ดอก
ไม่เอาน้ำมาขาย
เอาซื้อมาจับ
โอ้
โอ้โห
หงหงนี่พอกิน
ไม่รู้ว่าพกนะ
มีกบมันอยู่
เอาอาหารในจำปา เฮ้ยง่ายเอามาให้
ไอ้จะป้า ว่ามันที่บาทว่ากัน
ธรรมดาแต่งงาน
ยาวถึงเงิน
เอามาเหลือ
ซื้อหลายหลาย กินเป็นแนวเป็นสื่อเป็นสื่อ
มันบอก ครับ
เหมือนเป็นร้อยเป็นหยังของเขามาก เป็นสื่อเนี่ย
คือกับพ่อแม่มันเนอะ
นี่เด็ก หยังพวกเพี้ยเพี้ยเลย
มันบอกมายังไงคือทั้งนั้นมัน
มากเลยนะ นกครับเป็นแห้ง แห้งกินยังเข้ม ถ้ากินยังเข้มทำตัว
ว่า
ใส่น้ำใส่ปลาแดกลาย
ไปไหน
น้ำปลาแดกลาย ไม่ตวง
แต่ความขึ้นในตอนของพี่ที่แรง
ถ้ามันจางมันเข้มมันแก่บ่ได้ มันจางว่าโอ้มันจางเกลือไม่ใช่
กินเรียนหน่อยฮะเข้มอ่ะ
อืม
เออขนมพริกขนมปลา ใส่ขนมผัด
นกหมู
มันใส่ลายพด ข้าวลงใส่ใส่ปลาแดก อ๋อ
ทำไมเธอบอกว่าพี่แรงหน่อย
หน่อย
ใส่เครื่องน้ำปลาใส่เครื่องปลาแดกใส่เครื่องเกลือ
เพื่อใจ
นี่คือเรื่องเข้ม
มันน่าใช่
ไม่
ๆตั้งไว้นี่เขาเป็นให้ใส่เกลือ
ไม่แมวบอก
ป้าก็ให้ให้
แมวบอกเลย
ใคร อันนั้น
อืม เขามา
ไอ้ อะไรอะไรก็ต้องใช้ขึ้นมา
ได้คุณบอกว่าจะไปรถอ่ะมือบวงสรวง
ก็ไปอ่ะ
ว่าประกาศจะพาไป คนมูลหานี่ก็พาไปแล้วไง อืม นั่นคุณไว้บุ แล้วเนี่ยคุณว่าแล้วแล้ว
เออถือไปมาอะไรอ่ะ
หาตัว
มันเรียกตับ หวานมันบ่มีตับ
พี่ว่าไม่เนาะ
อืม
มาไม่รู้
เออ ก็ไม่ได้ก็ได้
บ่เท่เกินมั้ง
เอามาได้แค่
อย่าบอกเลย
อืม เดี๋ยวบอกพ่อแห้งเนาะ บอกพ่อแห้งเงินติดใจไปพ่อแห้ง
มันจะได้ เนี่ยเออ ขอตอนนี่มันมันไม่รับ
เออ บายสักอยู่เนาะ
อืม
ก็จะได้ขึ้นอยู่อันนี้
อืม
บริต่อเนาะ
ให้เต็มเลย
อืม
อ๋อทั้งนี้
อืม สองจานเลยเฮ้ย
อืม
ร้อยมันหมดให้มันหมดทำมันบ่หมดนะ เขา ตามอื่น
ได้
มันจะบูด
รถ รถบูธวางหมดหมอ ผมขึ้นหมู แล้วตักร้านมืดบอกจะกินเบิดบ่
พอแล้ว
อันนี้มันใหม่บ่
อืมเฮ็ดน่ะ
อืม ว่าพี่อะไรใหม่ รับ
มัน อัน วันเสาร์อาทิตย์อะบ่ได้กินข้าว
มันเจ็บแล้ว
เฮ้ยเขาอยู่ ทุกเยี่ยมมือไหน
อยาก
ยึดโรงเรียนมือได้
นึกมันก่อน
บ่จัก แต่ว่าน่าสิปิดเทอมเดือนนี้ที่น่าจะประมาณกุมภาหรือกันยานี่แหละ บ่แม่นสิเดือนหยังนี่แหละ ครูแจ้งสิหยุดเหรอ
เดือนกันยาพูดอยู่
อืมเดี๋ยว ปิดเทอม
อืม สี่สิบสองถือว่าหยังมัน วันที่สิบสองถือว่าหยังมั้ง
วันแม่
แม่
มันแม่เนี่ยวันศุกร์หรือวันเสาร์
พ่อพ่อ
วันศุกร์
หยุดยาว
หรือวันศุกร์
อืมกิจกรรม
หยุดยาวหยุดทุก ทุกเสาร์อาทิตย์
อ๋อแต่ว่าวันศุกร์ปกติได้อันนั้นนะ
ไปพอด
อืม
พอตอนรับมันแม่
แสดงว่า ปิดทุกเสาร์อาทิตย์ จันทร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ วันจันทร์
อืม
วันจันทร์อาจจะปิดปิดยาว
มีแต่แนวคิด
อืม
มือพองมือเมาเลย
ทำให้เอานะ ผมว่าเอานะผม
ครับพี่น้องกินข้าวแรง ข้าวแรงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบันพูนคนมุกดาหารพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไป